ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Ghost วันนี้ผมดอมผู้ดำเนินรายการ รายการของเราจะพาทุกท่านมาฟังเรื่องสยองขวัญของมหาวิทยาลัยพะเยากันครับ และในวันนี้เรื่องที่เราจะมาเล่า ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับรถเมล์ของมหาวิทยาลัย เรื่องจะเป็นยังไงมาฟังกันครับ อ่าสวัสดีครับอ่าแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่อนางสาวปานุสามาศรีอยู่ชั้นปีที่สี่วิทยาลัยการศึกษาสาขาวิชาภาษาไทยค่ะ
อืมอ่าวันนี้เรื่องเป็นยังไงบ้างครับเรื่องที่จะเล่า
อ่าเรื่องที่จะเล่านะคะเป็นเกี่ยวกับประสบการณ์โดยตรงของหนูเองซึ่งจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับของรถแมวมอค่ะ
งั้นอ่าเราไม่รอช้าเรามาฟังกันเลยดีกว่าครับว่าเรื่องเป็นยังไงเนาะเชิญเลยครับ
ค่ะอ่าสำหรับเรื่องนะคะคือมันจะมีอยู่วันหนึ่งอะค่ะหนูได้ไปทำงานกับเพื่อนในสาขาซึ่งหนูจะลงมอเช้ามากๆแล้วซึ่งในตอนนั้นเนี่ยหนูอะเป็นคนที่แบบว่าอ่าอยู่หอในเนาะหนูหนูยังไม่ย้ายออกไปหอนอกแล้วคือช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่โควิดโควิดระบาดหนักแล้วคือมันเรียนออนไลน์ทั้งเทอมแล้วตอนนั้นเนี่ยจะเป็นอ่าช่วงเทอมสองที่หนูบอกว่าไปทำงานกับเพื่อนน่ะค่ะ พอหนูไปทำงานกับเพื่อนใช่ไหมคะหนูจะลงมอตั้งแต่ตอนเช้าหนูก็ไปแบบไปทำซื้อของไปธุระอะไรกับเพื่อนปกติแล้วพอมาตอนขากลับอะค่ะหนูอะจะกลับตอนช่วงที่แบบว่ารถเมล์ใกล้รอบสุดท้าย
อืม
เข้าใจ get feel ไหมคะว่าแบบรถเมล์ใกล้รอบสุดท้ายอะค่ะ
อืม
ก็คือรถเมล์ใกล้รอบสุดท้ายเนี่ยมันจะมาประมาณสามทุ่มสามทุ่มครึ่งนิด
น้อยๆนะคนก็จะน้อย
ใช่ค่ะแล้วคือทีเนี้ยคือในช่วงเวลานั้นน่ะมันจะไม่มีคนเลยค่ะมันจะไม่มีคนเลยใช่ไหมคะแล้วคือทีเนี้ยระหว่างที่หนูขึ้นไปรถเมล์คันนั้นที่เป็นรอบสุดท้ายมันเป็นรถเมล์คันเล็กอะค่ะที่หนูไม่สไม่ไม่สามารถจำเบอร์ได้ว่ามันเป็นเบอร์อะไร
ๆไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ค่ะหนูหนูจำเบอร์ไม่ได้ค่ะว่าแบบมันเป็นเบอร์อะไรแล้วทีเนี้ยหนูก็ขึ้นไปหนูก็นึกไม่ออกอีกว่าหนูนั่งที่ฝั่งไหนแต่ว่าถ้าเกิดปกติแล้วอะค่ะหนูอะจะนั่งแบบว่าฝั่งติดคนขับตลอดอะค่ะแต่ไม่รู้ว่าวันดีคืนดียังไงหนูอะนึกไปนั่งอีตรงที่แบบว่าตรงที่มันเป็นเบาะนั่งคนเดียวเป็นเบาะนั่งคนเดียวแล้วทีเนี้ยมันเหมือนหนูอะมองเหลือบมองไปทางกระจกหรือเหลือบมองไปทางข้างหลัง เหมือนมีคนแบบว่านั่งมาด้วยแต่หนูไม่เห็นหน้าเขา มีคนนั่งมาด้วยแล้วทีเนี้ยหนูก็แบบว่าจะเอายังไงดีวะจะเอายังไงดีวะบอกว่าแล้วคือแบบหนูมาคนเดียวด้วยแล้วคือแบบบางทีเราคนขับคนขับก็คือแบบไม่พูดไม่อันนี้เลยนะไม่แบบไม่สื่อสารไม่ตอบโต้ไม่อะไรก็คือแบบก็คือเงียบๆคือต่างคนต่างเงียบอะค่ะก็คือบรรยากาศในตอนนั้นน่ะวังเวงมากแล้วคือมันมืดมากระหว่างทางไปเรื่อยๆมันมืดมากมืดแบบโอ้โฮแล้วจะทำยังไงวะเนี่ยหนูหนูไม่เห็นทางไม่เห็นทางด้วยแล้วก็โอ้โฮ เนี่ยต้องทำยังไงวะต้องทำยังไงวะตอนนั้นก็คือแบบพยายามแบบสวดมนต์พยภาวนาภาวนาอยู่ในใจอะค่ะว่าแบบว่าอย่าได้ตามมาหลอกหลอนหนูให้ถึงให้ถึงห้องเพราะว่าหนูก็อยากแบบอยากอยากอยู่แบบสงบสุขอะค่ะ แล้วพอทีเนี้ยพอหนูอะมาถึงอ่าจุดที่มันเปลี่ยนรถเมล์ตรงที่จะไปหอในอะค่ะตรง พี เค วาย ไอ้ตรงนั้นน่ะมันมันมืดมืดยิ่งกว่ามืดอีกค่ะ พอมันมืดปุ๊บแล้วคือวันนั้นน่ะมีรถไปหอในแค่คันเดียว แล้วคือหนูก็ต้องไปคันนั้นแล้วคือหนูก็แบบว่านั่งมาคนเดียวแบบนั้นจนถึงหอในอะค่ะ แล้วมันไม่มีคนด้วยพอมองไปปุ๊บ ทำไมมันเงียบๆวังเวงจังแล้วทำไมแบบ ใครมายืนตรงนี้วะทำไมทำไมเหมือนรถเมล์มันจอดจอดแล้วมันมีใครอยู่หรือเปล่า ทั้งๆที่มันก็ไม่มีนะคะ มันไม่มีคนเลยแล้วก็แบบว่าเฮ้ย ไอ้เนี่ยจะถึงหอในแล้วก็บอกว่านี่อย่าอย่าอย่าได้ตามมาหลอกหลอกหลอนหนูค่ะอย่าอย่าตามมาหาหนูแล้วพอมาถึงที่หอในแล้วใช่ไหมคะก็คือจะมีอ่าไอ้ตรงเวียงอะค่ะซึ่งหนูก็ไม่รู้ว่า ในตอนนั้นน่ะหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีอ่ารูปปั้นของท่านพระนเรศวรอยู่ตรงนั้นตอนแรกคือหนูก็ไม่รู้หนูก็แบบไม่ได้สนใจหนูก็มองๆข้ามๆผ่านไปจนมีคนมาทักหนูบอกว่าไอ้ตรงนั้นน่ะมันมีพระนเรศวรอยู่นะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าโอเคอะตัดสินใจไหว้ก็ได้ก็คือหนูก็แบบว่าจะไหว้แบบนั้นทุกวันๆจนหนูก็แบบว่าเออหนูสบายใจแล้วอย่างน้อยคือเขาก็แบบว่าปกป้องคุ้มครองให้หนูได้อยู่เป็นสุขค่ะ
อืม อืมก็เราก็เลี่ยงไม่ได้นะว่ามันคือรถเมล์อะไรอย่างเงี้ย
คือ
อืม
คือจะเรียกว่ามันเลี่ยงไม่ได้เลยอะค่ะเพราะว่าตอนนั้นน่ะคือรถที่จะมาหลังมอมันก็มาไม่ได้เหมือนแบบช่วงนั้นน่ะทางหลังมอมันก็ปิดด้วยอะไรด้วยแล้วก็คือมันจำเป็นน่ะค่ะต้องที่จะแบบว่าต้องขึ้นรถเมล์มอมาคนเดียวถึงแม้ว่ามันจะเป็นรอบสุดท้ายแต่หนูก็ต้องจำใจมาเพราะว่าถ้าเกิดหนูไม่มาหลังรอบสุดท้ายอะ หนูก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับหนูแน่ค่ะ
อืม ก็น่ากลัวนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับรายการของเรา ก็มีประมาณนี้ และสุดท้ายนี้ก็เราขอเน้นย้ำว่ารายการของเราไม่สนับสนุนให้ทุกคนงมงายนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณท่านในการรับชมสำหรับวันนี้รายการ Ghost ของเราขอลาไปก่อนสำหรับหน้า บอกเราได้ที่ Enjoy Entertainment ในเพจ Facebook ครับสวัสดีครับ